พวกเราคือประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ เราเป็นตัวแทนของบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวัน
เปย์ทุกที่
ฟินในห้าง
บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวัน
บัตรนี้คือบัตรที่เซ็นทรัลร่วมกันกับแบงก์กรุงศรีนะคะ มีคนเข้าใจผิดคิดว่าบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันนี่ใช้ได้เฉพาะในห้างซึ่งผิดนะคะ บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันใช้ทุกที่ทั่วประเทศไทยได้
ถ้าเราอยู่แม่สายเราก็ใช้ได้
สุไหงโกลกเราก็ใช้ได้
ถ้าเราอยู่เธอเอาไปแล้วสุไหง ที่หนองมนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ใช้ที่ตลาดไทยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ใช้ที่ไหนก็ได้จริงๆค่ะ
บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวัน
เปย์ทุกที่
ฟินในห้าง อยากดูหนังอ่ะ
ขอแนะนำให้เธอดูหนังเรื่องฮาโรวีเธอเล่นเป็นนางเอก
ไม่เอาเราอยากดูนวลชวี
ฉันล่ะ
พี่เอกต้องดูเรื่องคนหมดกระโดดถอดกางเกง
ฉันดูเรื่องนี้ดีกว่าเหม็นเขียวเหม็นเขียว
ตายพูดถึงฉัน เมื่อคุณใช้บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันทุก ยี่สิบห้า บาทก็จะได้คะแนนสะสมเปย์ไปเลยค่ะเพราะว่าจ่ายนอกห้างก็ได้จ่ายในห้างก็ได้
จ่ายนอกห้างก็ได้จ่ายในห้างก็ได้
วันนี้เรามาอยู่นอกห้างบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันสามารถซื้อตั๋วหนังได้
ใช้จ่ายครบที่กำหนดรับ e-cash คูปอง
ในแอป YouTube YouTube
สำหรับฟินต่อในห้างเซ็นทรัลและโรบินสันสูงสุดถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
วันนี้นะฮะฉันจะใช้บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันซื้อตั๋วหนังแล้ว
เย้ บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันเปย์ทุกที่ฟินในห้าง
ตอนนี้เราอยู่ในห้าง Central Department Store
ดูดี
บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันรูดอะไรก็ได้หมดวันนี้เธออยากได้อะไรฉันรูดให้เธอหมดเธออยากได้อะไร
อยากได้เครื่องสำ เครื่องสำอางไงฮะ
ทุก ยี่สิบห้า บาทสะสมคะแนนเดอะวัน
บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันเปย์ทุกที่ฟินในห้าง
คุณคะช่วยเติมแก้มให้เป็นแก้มเดอะสตาร์เลย
โอ้โหเล่นมุกนี้เลยเหรอ
เธอตื่นเต้นใช้บัตร
บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวัน
จ่ายนอกห้างก็ได้จ่ายในห้างก็ได้
เติมน้ำมันได้
เติมน้ำมันได้น้ำมันรูดน้ำมันได้น้ำมัน
เธอเคยรูดน้ำมันแล้วได้หมูบดเหรอ
และตึงหมดตึงมวนนี่นะเจ้า
ใช้จ่ายครบที่กำหนด
ทับ e-cash คูปองเข้าแอป YouTube แอป YouTube เอาไปฟินต่อที่ห้างเซ็นทรัลและโรบินสันสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาท บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวัน
เปย์ทุกที่
ฟินในห้าง
พิตตี้ตือค่ะ
กระผมพริตตี้
โอ๊ยแต่มันเป็นผู้ชายอะไรขึ้นมา
วันนี้เราจะเลี้ยงข้าวหน้าเนื้อใจเสือให้เธอ
ไม่จะหลอกนะเราไม่ได้กินข้าวมาสามวันแล้วนะ
เขาติดถ้ำเหรอ
คุณไปไก่คะวันนี้เราจะขอจ่ายคุณด้วยบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันนะคะ
ใช่
โปรโมชั่นที่สองเริ่มแล้วนะบัตรนี้
ครับฟรีกินฟรีครับฟรีกินฟรี
โปรเจกต์นี้เราเรียกว่าต่อคิวเอาสิทธิ์สองร้อยท่านแรกเท่านั้นเฉพาะร้านในเครือของเซ็นทรัลทุกวันอาทิตย์ถ้าเพียงแต่คุณเพื่อนใช้บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันคุณก็จะได้ช็อปพันได้พัน
เฮ้ยช็อปหกร้อย
ได้หกร้อย
ถ้าช็อปพัน
ได้คืนพัน
ก็เราช็อปพันหนึ่งแล้วอีกพันหนึ่งจะไปอยู่ในไหน
คืนเข้ามาในบัตรเครดิตนี้ไง
ต่อแถว โอ๊ยฉันคือเซเลบนะจ๊ะ
บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันเขาหลงรักคุณ
ช้อปฟรีกินฟรี
ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดพยหกสิบเอ็ด เซ็นทรัลลาดพร้าว สิบแปดพยหกสิบเอ็ด เซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระรามเก้า ยี่สิบห้าพยหกสิบเอ็ด เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต สองธันวาหกสิบเอ็ด เซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิวที่เหลือเธอไปอ่านที่ป้ายเองโปรโมชั่นตลอดเดือนพฤศจิกายนจนถึงธันวาคมหกสิบเอ็ดค่ะ
อุ้ยอุ้ยโปรแรงโปรแรง
โปรแรงหรือนิ้วแกแรง
บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันเปย์ทุกที่ฟินในห้างคุณคะฟินครั้งสุดท้ายคุณเมื่อไหร่คะ
อุ้ยไม่กล้าพูดจ้าถามคนนี้ดีกว่า
สองนาทีที่แล้วจ้าช้อปฟรีกินฟรีงานช้อปฟรีกินฟรี
รีบมานะคะสิทธิ์มีจำนวนจำกัด เรามาขอร่วมสาบานหมูต้มซีกัน
ฉันเมเม
ฉันเมียอี้
ฉันอังเคิลกู ต่อไปนี้เราจะใช้บัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันในการช้อปปิ้งเท่านั้น
เท่านั้น
และฉันจะไปใช้ทุกที่
ในห้างนอกห้างได้หมด
เพื่อนจ๊ะลืมบอกไป
ว่า
Today is my birthday
Happy birthday to you
เพลงฉันร้องเองได้จ้ะ
ฉันจะรูดบัตรเลี้ยงวันเกิดเธอในฐานะที่เธอเป็นเพื่อนฉันมา แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ปี
ฉันไม่ใช่ไดโนเสาร์
เธอเป็นเทคโนโซรัส
แล้วเธอล่ะ
ฉันง่วง
ยอดบัตรเท่าไหร่
หนึ่งพัน
ได้คือ หนึ่งพัน ทันที
ฉันเอา
ไม่ได้ไม่เอา
ฉันเอา
หยุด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 หนึ่งพันบาทเป็นของฉัน
หยุดหยุดเป็นของฉัน
ของฉันเพราะบัตรฉัน
ฉันต้องฆ่าเธอแล้วล่ะกิมกี้
ฆ่าอยู่แม่ดีกว่า
ฝากกดติดตามและกดระฆังแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากตือสนิทนะจ๊ะ